รอยต่อหลังคา เชื่อมต่อกับคอมโพสิตรั่วแก้ไขยังไง วันนี้เราไปชมวิธีกันครับ สวัสดีครับพบกับผม BU Homeservice ครับซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่ายครับเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูปัญหานะครับกันศาสตร์ที่เป็นรอยต่อระหว่างแผ่นคอมโพสิตติดกับแผ่นหลังคาเกิดปัญหาการรั่วนะครับ ช่างซีลโพลียูริเทนมาอย่างดีอย่างหนาแล้ว แต่เกิดปัญหาการรั่ว ไปดูปัญหาครับว่ามันเป็นมายังไง เดี๋ยวไปฟังคำตอบจากช่างเล่ครับ สวัสดีครับช่างเล่ วันนี้เกิดปัญหาการรั่ว
ครับผม
ปัญหาที่ช่างเล่เจอนะครับ วันนี้เกิดจากอะไรครับไหนลองอธิบายให้ผู้ชมฟังนิดนึง
โอ้ ครับปัญหาที่เกิดที่ผมเจอนะครับ ก็คือนี่เลยครับ การยิงซิลิโคนนะครับ
การยิงเป็นอ่าโพลี
ครับเป็นโพลีเนี่ยครับ คือถามว่าทำไมจากโพลีเพราะ
ช่างเล่พูดดังๆนิดนึงไกลกล้อง
อ่า อ๋อ เพราะนี่ครับการยิงโพลีครับ คือช่างเขายิงครับ ถามว่าโพลีมันดีไหมดีครับ แต่ว่าเนี่ยคือมันไม่ดีตรงที่ว่าช่างเขายิงหนาเกินครับ
อ่ะ
อ่าทำไมยิงหนาเกินถึงไม่ดี เพราะว่ายิงหนาเกินปุ๊บข้างนอกก็จะแห้งแต่ข้างในไม่แห้งนะครับ
ครับ
ข้างในก็จะเหมือนอยู่ในหลอดเหมือนแบบเราซื้อมาแล้วยังไม่ได้ใช้ครับ
โอเคครับวันนี้ก็เกิดจากการยิงหนาเกินไปเนาะ
นี่ครับ นี่ครับ ดูเลยครับว่าติดมือเลยครับเนี่ย
โอเคครับ โอเคครับก็คือข้างนอกแห้งแต่ข้างในไม่แห้งเนาะทำให้เกิดปัญหาการรั่วซึมเดี๋ยวรบกวนช่างเล่กดเก็บช่องว่างตรงนั้นให้ลูกค้าเห็นนี่ครับ
ครับ นี่เลยครับ นี่นะครับ
เป็นการพับงานผิดครับจบงานผิดอย่างนี้เลยต้องซีลหนาเมื่อซีลหนาก็ทำให้ข้างนอกแห้งแต่ข้างในไม่แห้งถูกไหมครับช่างเล่นี่ครับติดมือผมเลย
ใช่ครับผมนี่ครับนี่ครับ
โอ้โหครับโอเคครับวันนี้เราก็สรุปปัญหาเรียบร้อยแล้ว ผมก็สรุปปัญหาให้ท่านผู้ชมหรือแฟนเพจรับทราบครับวันนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงโฟร์แมนนัดเลยเพราะอยู่กันคนละส่วนกับผมครับวันนี้ก็เกิดจากการซิลหลังคานะครับ พับแผ่นมาผิดแล้วซิลหนาเพื่อที่จะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแต่กลายเป็นผลร้ายทำให้เกิดปัญหาการรั่วซึมนั่นเองครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกับผม BU Homeservice ครับซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่ายสวัสดีครับ